สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่สิบสามเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ วันนี้มีสองช่วงเวลาเช่นเดิมครับในช่วงแรกของรายการนี่ก็จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับช่วงที่สองจะเป็นช่วงรู้ออม วันนี้ช่วงเจาะเศรษฐกิจเราจะไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของเศรษฐกิจจีนนะครับซึ่ง ไม่ได้เจริญเติบโตตามที่คาดเอาไว้แล้วก็ควรจะมีการปรับแผนในการส่งออกกันอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณวิศิษฐ์ ลิ้มลือชารองประธานกรรมการหอการค้าไทยนะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจครับ ส่วนอีกช่วงนึงจะเป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับวันนี้เรื่องของผลการสำรวจที่พบว่าคนรุ่นใหม่เนี่ย ก่อหนี้เสียเป็นหนี้ที่เกิดจากการซื้อรถยนต์เนี่ยเยอะมากนะครับอาจจะขาดการวางแผนการเงินและก็การออมหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณณัฐพงษ์อภินันท์กูลกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยในช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับ ธนาคารออมสินครับขอเชิญชวนออมเงินกับสลากออมสินพิเศษสองปีนะครับซึ่งมีให้เลือกทั้งแบบที่เป็นใบสลากแล้วก็ แบบดิจิตัลนะครับโดยมีสิทธิ์ที่จะลุ้นรางวัลรวมมูลค่าทั้งสิ้นหกสิบล้านบาทด้วยกันแบ่งเป็นรางวัลพิเศษจำนวนสิบรางวัลรางวัลละสามล้านบาทแล้วก็รางวัลที่หนึ่งอีกมูลค่าสามสิบล้านบาทนะครับรวมแล้วเป็นหกสิบล้านบาทสามารถออมผ่านทางธนาคารออมสินในทุกสาขานะครับหรือว่า จะผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้เช่นกันนะครับหมดเขตวันที่สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้หรือจนกว่าจะมีธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือจะเป็นทางเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ก็ได้เช่นกันนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินนะครับเป็นกระปุกออมสินรุ่นตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็รุ่นอาชีพในฝันเพียงสองรางวัลเท่านั้นท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับจะเป็นในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเป็นภาษาไทยและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการ รวมถึงผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ในแต่ละเดือนนะครับในทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละหนึ่งท่าน เดือนละหนึ่งครั้งเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านให้คุณผู้ฟังสามารถที่จะเข้าไปร่วมสนุกด้วยการเข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ได้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ by จี เอส บี นะครับซึ่งเหมาะสำหรับผู้ ประกอบการที่เพิ่งจะเริ่มต้นนะครับผ่านการฝึกอบรมอาชีพหรือว่ามีประสบการณ์พื้นฐานในอาชีพพ่อค้าแม่ค้ามาแล้วหรือจะเป็นผู้ผลิตสินค้าเพื่อจำหน่ายก็ได้นะครับโดยจะมีวงเงินสินเชื่อ หนึ่งแสน บาทครับนี่เป็นข้อมูลตัวอีกครั้งนะครับ ธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ by จี เอส บี นะครับซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่จะเป็นผู้ประกอบการแล้วก็ผ่านการฝึกอบรมอาชีพหรือว่ามีประสบการณ์พื้นฐาน ในการประกอบอาชีพเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือผู้ผลิตสินค้าเพื่อวางจำหน่ายแล้วนะครับโดยจะให้วงเงินวงเงินสินเชื่อ หนึ่งแสน บาทด้วยกันนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามนะครับถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ by จี เอส บี ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับได้กำหนดวงเงินเอาไว้ วงเงินที่ว่านี้เป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับเป็นจำนวนวงเงินเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ เอาละครับช่วงนี้ ช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณวิศิษฐ์ ลิ้มลือชานะครับรองประธานหอการค้าไทยเรื่องของเศรษฐกิจจีน ก็อาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดการเอาไว้เนี่ยแล้วเราจะต้องมีการปรับเนื้อปรับตัวอย่างไรนะครับตอนนี้คุณวิศิษฐ์อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณวิศิษฐ์ครับ
สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์และท่านผู้ฟังครับ
ครับ เกิดอะไรขึ้นกับเศรษฐกิจจีนครับคุณวิศิษฐ์ครับ
โอ้ก็เอาเข้าจริงๆแล้ว
เรื่องใหญ่จริงๆนะ
ต้องบอกว่า เอ่อที่ที่เราคุยกันเรื่องนี้เพราะว่าเอ่อเดิมทีอ่ะเรามีความคาดหวังค่อนข้างสูงกับจีนที่จะกลับมาเอ่อเรียกว่ามีการเติบโตทางเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับไทยด้วยเกี่ยวข้องกับหลายๆประเทศด้วยนะฮะจริงๆไม่ใช่เป็นความหวังแค่ของไทยนะฮะเป็นความหวังของหลายๆประเทศเลยที่ค้ากับจีนอยู่เพราะว่า
ครับ
เวลาจีนขยับตัวเนี่ยมันก็จะส่งผลไปเรื่องของตัวเลขต่างๆ
อืม
ครับ แต่คราวนี้พอมาถึงจังหวะเวลานี้เนี่ยนะครับที่จีนเองก็ได้รับผลกระทบจากการชะลอตัวของเศรษฐกิจทั่วโลกด้วย
ครับ
ครับ จี ดี พี ของของทั้งโลกเนี่ย คาดว่าปีนี้น่าจะลงมาเหลือแค่สัก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
สองจุดห้า เหรอฮะ จากเดิมเท่าไหร่นะฮะที่เราคุยกันไป
ใช่ จากเดิมเกินสามนะ
อ๋ออ๋อโอ้โหเยอะนะครับเยอะนะครับอืม
จากเดิมเกิน สาม ครับครับก็คราวนี้เนี่ยพอ เรื่องเรื่องนี้จริงๆมันก็มีสาเหตุ อย่างที่เราทราบกันก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ส่งผลไปยังการปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยของประเทศต่างๆนะครับก็ทำให้เศรษฐกิจมันมีอาการชะลอตัวอย่างเห็นได้ชัดนะครับแม้กระทั่งการส่งออกของหลายๆประเทศที่
ครับ
ส่งออกกันก็ยอดตกหมดนะครับมีมีของของไทยเราที่ตกเหมือนกันแต่เอาว่าถือว่ายังตกน้อยนะ
ครับ
เนื่องจากว่าหลายๆสินค้าที่ไทยส่งออกเนี่ยก็ยังเป็นตัวที่ มูลค่าไม่สูงมากนัก
อืม
นะครับแล้วก็เป็นสินค้าที่มีความจำเป็นกับพื้นฐานการใช้ชีวิต นะครับก็อันนี้อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่เรียกว่าจีนเองก็ถูกผลกระทบจากสถานการณ์เหล่านี้จากทั่วโลกด้วยเช่นกัน
ครับ
รวมถึงความไม่แน่นอน ความเสี่ยงในระดับสูงด้วยนะครับของเศรษฐกิจในของโลก จีนเองนอกเหนือจากเรื่องเหล่านี้เนี่ยหลายปีที่ผ่านมานะครับก็มีผลกระทบ จากเรื่องของ trade war ระหว่างรัฐกับจีนนะครับ
อ๋อฮะ
แล้ว หลังจากนั้นมันก็จะมีเรื่องของ มาตรการต่างๆนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งสหรัฐหรือยุโรปเนี่ย กดดันจีนด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะครับก็ สินค้าที่จะออกจากจีนโดยตรงผลิตจากจีนออกจากจีนเนี่ยก็เริ่ม ส่ง เขาเรียกว่ามีเค้าลางของความ น่ากังวลนะครับ
อืม
ว่าเอ้ยแล้วถ้าเขาจะเพิ่มกำลังผลิตเนี่ยแล้วแล้วการขายมันไม่เหมือนเดิมเขาจะทำยังไง
ครับ
นะครับมันมันก็โยงมาถึงการที่จีนเองก็ต้องหาวิธีที่จะ เปลี่ยน เอาละมีมีจริงๆมีแนวคิดของญี่ปุ่นนะครับก็คือหลายสิบปีที่ผ่านมาญี่ปุ่นเองก็ ย้ายฐานการผลิตเนี่ยไปยังประเทศต่างๆด้วย
ฮะ
อันเนี้ยก็ตอนนี้ถึงยุคจีนแล้ว นะครับจีนก็เริ่ม
อ่า
ต้องหาแหล่งลงทุนในประเทศอื่นๆแล้วก็เอาว่าอาเซียนก็เป็น เป้าหมายสำคัญ
ครับ
นะครับเพราะว่าอาเซียนเองยังมี เรื่องไม่ว่าจะเป็น ทรัพยากรเรื่อง ทรัพยากรทั้งทั้งทั้งวัตถุดิบนะทั้งคนนะครับกำลังคนแล้วก็ เรื่องของตลาด และความเชื่อมโยงของตลาดด้วยเพราะว่าอาเซียนเองจริงๆเนี่ย ไม่ใช่ค้ากันแค่ในอาเซียนที่เรามี เอฟ ที เอ ของอาเซียนกันเองนะครับเวลาจีนมามาผลิตในอาเซียนปุ๊บเนี่ย
ครับ
ก็ยัง ขยายการค้าไปยังกลุ่มประเทศที่มี เอฟ ที เอ ของอาเซียนเชื่อมโยงไปด้วย
อืม
นะ เรา แล้วก็ยังมีเรื่องของกรอบการค้าของประเทศต่างๆที่จีนไปลงเนี่ยเขาก็ต้องไปมองแล้วว่าสินค้าเขาเนี่ย เป้าหมายตลาดจริงๆคืออะไรเขาก็ต้องไปดูละว่าอันแรกเลยนะผมว่านะนอกจากเรื่องที่แบบไปลงทุนแล้วมี เรื่องของ ease of doing business ก็คือ มีมีการอำนวยความสะดวกในการ ตั้งกิจการอะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่มาจากภาครัฐเนี่ยมันยังต้องมีเรื่องของ ความเชื่อมโยงกับตลาดเป้าหมายต่างประเทศด้วย
ครับ
นั่นก็คือ เอฟ ที เอ ครับ เอฟ ที เอ เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการตัดสินใจของการลงทุนของประเทศต่างๆรวมทั้งจีนด้วยนะครับอันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นภาพกว้างๆนะครับที่ เราได้ติดตามกันมาครับคุณเพียรพัฒน์
อืมครับจนถึงบัดนี้เนี่ยเอ่อสิ่งที่ทำให้เกิดปัญหาแสดงว่ามันไม่ใช่ภาพของจีนอย่างประเทศเดียวแล้วเราก็จะมีวิธีการในการดูแลเศรษฐกิจเขายังไงให้มันพัวพันไปหมดนะฮะคุณพิสิทธิ์
พัวพันหมดครับคราวนี้เนี่ย ปกติแล้วอันนี้ขึ้นอยู่กับประเทศต่างๆเลยนะครับว่า
ฮะฮะ
ตัวเลขใหญ่ๆที่เกิดขึ้นใน จี ดี พี เขาเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับจริงๆจริงๆก็ยังมีข้อข้อดีอยู่
ครับ
เรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของจำนวนประชากรในประเทศที่ค่อนข้างเยอะ
ฮะ
เขามีเรื่องของการบริโภคในประเทศที่ค่อนข้างเยอะ
อืมจุดแข็งเลยนะ
นะครับ ใช่อันนี้คือจุดแข็งเขาเลยเพราะฉะนั้นในในช่วงโควิดจะเห็นว่าถึงแม้ไม่ต้องค้าอะไรกับใครมากเนี่ยนะครับเขาเขาก็ยังมีตลาดในประเทศที่มันเดินได้แต่มันก็มีเรียกว่าการชะงักงานบ้างเหมือนกันเพราะว่า
ครับ
นโยบายที่ผ่านมาก็จะมีเรื่องของการล็อกดาวน์ค่อนข้างบ่อยและเยอะครับการเดินทางในประเทศก็อาจจะยากนะครับแต่ผมก็มั่นใจว่าจากนี้ไปเนี่ยการเดินทางในจีนเองก็จะคึกคักพอสมควรนะครับ
อืม ครับ
เขาก็คงต้องมา ทำเรื่องของการเดินทางในประเทศเนี่ยเป็นเป็นเป็นจุด เด่นจุดหนึ่งที่จะช่วยดึงเศรษฐกิจด้วยนะครับก็เอาเอาว่าจริงๆคล้ายๆกับไทยนะไทยเองเราเราก็มองเห็นแล้วนะครับว่าการส่งออกที่มี สัดส่วนต่อ จี ดี พี ที่ยังสูงอยู่นะครับของไทยเนี่ย หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ยังจำเป็นยังเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่จะต้อง ดูแลและผลักดันตลอดแต่ผลักดันยังไงก็ตามปีนี้เราก็คาดว่าของเราเองเนี่ยส่งออกไปทั่วโลกเนี่ยก็คงจะอยู่ในระดับที่ อย่างดีก็คือเสมอตัวปีที่แล้วนะเพราะปีที่แล้วเติบโตดีมากนะครับ
อืม
คราวนี้เนี่ย ตัวที่เครื่องยนต์อื่นๆที่เหลือและยังช่วยเราได้นะครับก็คือ การบริโภคในประเทศกับเรื่องของการท่องเที่ยว
ครับ
นะครับอันนี้ถือความเป็นความหวังอันสูงสุดเลยนะของธุรกิจปีนี้นะครับของไทยนะครับก็ เวลาเราเราคิดอย่างนี้เราก็จะไปเทียบกับจีนนะครับว่าเอ๊ะแล้วจีนเขาจะคิดยังไงนะครับ ชัดๆก็คือเขา สองสองตัวเลือกเขานะครับ กำลังหาฐานที่จะย้ายการผลิตนะครับไปยังประเทศ อื่นๆนะครับโดยที่แน่นอนอย่างที่ที่เรียนไปนะฮะก็ต้องมองหนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่อย่างเงี้ย แล้วก็อีกอันนึงนะครับในประเทศเขาเองเขาก็คงจะต้อง หาวิธีที่จะหมุนเวียน การจับจ่ายใช้สอยในประเทศด้วยเช่นกันครับคุณครับ
ครับ สองปัจจัยนี้เนี่ยเอ่อเราต้องปรับตัวยังไงบ้างฮะ
อ๋อ ก็จริงๆต้องบอกว่าเราเองครับที่เราเรามีกรอบการค้าที่ มันมันเอื้ออยู่แล้วครับแต่ว่าเรา
ฮะ
อยู่เฉยๆไม่ได้เหมือนกัน
อืม
นะเพราะว่าแม้กระทั่งอย่างอย่าง การที่จีนมาลงทุนในไทยเนี่ยนะครับเราก็มีกรอบกฎหมายมีอะไรที่วางไว้นะครับแต่นั่นแหละเราก็ต้องมาติดตามใกล้ชิดเหมือนกันเพราะว่า
ครับ
จากข่าวที่เราติดตามกันมาตลอดก็จะมักจะเห็นว่าเวลาจีนมาลงทุนเลยในประเทศไทยเนี่ย มักจะดึงองคาพยพต่างๆจากจีนมามาในไทยด้วยไม่ว่าจะเป็นทั้งคน ไม่ว่าจะเป็นทั้งวัสดุอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับไอ้เรื่องเรื่องพวกนี้ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญเวลาคือเราต้องการการลงทุนนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องระมัดระวังเรื่องเหล่านี้ด้วยเช่นกันให้เกิดประโยชน์กับ supply chain value chain ในประเทศไทยเราเองนะครับคุณเปียพัฒน์อันนี้เป็นเรื่องสำคัญหนีไม่พ้นนะครับ
ครับ
แล้วจริงๆแม้กระทั่ง ประเทศอื่นๆ ญี่ปุ่นสหรัฐหรืออะไรเองนะครับ ก็มีความสนใจในการจะมาลงทุนในกรอบของอาเซียนด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงที่ประเทศไทยเรายัง มีเสน่ห์กับการลงทุนนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญครับ
ครับ ก็เราก็ต้องเตรียมความพร้อมมาก่อนใช่ไหมฮะ
แน่นอนครับความพร้อมเราก็เอาเอาว่า
ครับ
รัฐและเอกชนต้องต้องจับมือกันอย่างเหนียวแน่นจริงๆนะครับเพราะว่า
อ่าครับ
เอกชนเราจะเป็นฝ่ายที่ เหมือนกับไปสะกิดรัฐบอกว่าเอ้ย ตอนนี้มันสถานการณ์เป็นแบบนี้นะ
อืม
แล้ว การที่จะดึงการลงทุนเข้ามามันติดอะไรอยู่นะครับ มันมันมีอะไรที่น่าจะปรับเปลี่ยนนะ
ครับ
ในช่วงที่ผ่านมาจริงๆต้องบอกว่ารัฐก็ปรับเปลี่ยนพอสมควรนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ ease of doing business เรื่องของ
อืม
เอาว่าตั้งแต่ขั้นตอนการจดทะเบียนบริษัทนะครับ
โอ้ง่ายขึ้นเยอะเลยฮะ
การหา สถานที่อะไรพวกนี้เอาเปลี่ยนไปเยอะจนทำให้เราได้ได้อันดับที่ดีขึ้นมากๆในระดับโลกนะครับแต่นั่นแหละ
ครับ
อะไรก็ตามหยุดนิ่งไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่แค่เราประเทศไทยเราคิดแบบนี้หรือพยายามทำแบบนี้ประเทศที่เพื่อนบ้านเราก็คิดและทำเหมือนกันนะแล้วก็บางช่วงเขาทำได้โดดเด่นมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
แปลว่าเราอยู่คอมฟอร์ตโซนไม่ได้ครับ
ครับ
ต้องปรับตัว หนีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับเอาว่าให้ทันความเปลี่ยนแปลงก็พอไม่ต้องถึงกับหนีมันก็แล้วกันนะคุณเปียพัฒน์
ฮะฮะ อืม ครับ ทีนี้อย่างเอาล่ะด้วยความที่เราเนี่ยได้มีความจุดได้เปรียบของเราคือเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ย ถ้าเกิดว่าทางจีนเขามีผลปัญหาเศรษฐกิจปุ๊บเนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวที่จะเข้าไทยจะน้อยลงไปด้วยหรือเปล่าคุณวิศิษฐ์
มีมีส่วนพอสมควร
มีส่วนนะฮะอืม
มีส่วนเหมือนกันนะครับแต่ช่วงที่ผ่านมาเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีความพยายามจากภาคส่วนที่เกี่ยวข้องการท่องเที่ยวนะครับว่า อำนวยความสะดวกแล้วก็พยายามกระตุ้นหรือว่าส่งเสริมให้สายการบินเนี่ยเปิด เส้นทางการบินเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่า
ครับ
มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากอ่ะที่ยังอยากมานะครับแต่ว่าอาจจะติดขัดด้วยเรื่องของการเส้นทางการบินด้วยแต่ตอนนี้ดีขึ้นเยอะนะครับแล้วก็เป้าหมายของปีนี้ก็ถือว่าภาพการท่องเที่ยวก็ก็ตัวเลขเริ่มเริ่มค่อนข้างน่าสนใจแล้ว
ฮะ อืมครับ
นะครับอาจจะเกินสามสิบล้านคนได้นะครับซึ่งซึ่ง เอาว่าเหนือความคาดหมายในช่วงต้นปีนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามอันนี้แหละเราก็ยังต้องดูไปอีกหลายเดือนเหมือนกันนะครับว่า
อ่า ครับ
สถานการณ์ที่เราจะทำให้ความน่าสนใจในการมาท่องเที่ยวไทยเนี่ยยังเหมือนเดิมหรือดีกว่าเดิมครับ
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นถ้าจีนยังเป็นอย่างนี้อยู่ต่อไปนะครับ ผมไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าเศรษฐกิจเขาจะดีขึ้นหรือไม่อย่างไรเนี่ย เราต้องเตรียมพร้อมยังไงบ้างฮะ
ครับก็เอาว่า เรื่อง โครงสร้างพื้นฐานเราเราค่อนข้างกำลังเดินหน้าไปเต็มที่
ฮะฮะ
นะครับ งบประมาณต่างๆไปลงที่โครงสร้างพื้นฐานเยอะเพราะเป็นเรื่องสำคัญที่เวลา จีนจะมาลงทุนหรือแม้กระทั่งประเทศอื่นที่จะมาลงทุนเนี่ยเขาก็ต้องดูเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องต้นทุนล้วนๆเลยครับ
ครับ อืม
ค่าขนส่งที่มันแพงกว่าประเทศอื่นอะไรพวกนี้นะครับการย้ายเคลื่อนย้ายตั้งแต่วัตถุดิบไปยังการผลิตสินค้าเสร็จแล้วไปลงเรืออะไรพวกนี้มันจะต้องเชื่อมโยงกันหมดแล้วก็
คิดหมดเลยนะฮะ
ต้นทุนเรื่องเนี้ยมันแพ้คนอื่นไม่ได้คือถ้าเรามีส่วนไหนที่มันแพงกว่านะครับ
อืม ครับ
เอาว่าความสามารถในการแข่งขันมันก็ลดลงนะครับ
ครับ ครับ
เพราะที่เหลือแล้วธุรกิจเขาดูแลตัวเองหมดนะครับพยายามลดต้นทุนเองแต่
ฮะ
เอาว่าในเรื่องพื้นฐานที่รัฐจะจัดเตรียมให้ก็จะเป็นเรื่องใหญ่ๆพวกนี้นะครับการการจดทะเบียนการเดินทางขั้นคมนาคมเรื่องของต้นทุนการจัดส่งอะไรต่างๆพวกนี้นะครับโลจิสติกส์ทุกอย่างนะครับ
อืม ครับ
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญครับ
ครับมิน่าผมเห็นอันนี้สังเกตเองนะคุณวิศิษฐ์ว่าทำไมฐานอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้าของเขาเนี่ยเหมือนจะย้ายเข้ามาอยู่ไทยเยอะเหมือนกันนะฮะคุณวิศิษฐ์ฮะ
อ่าอันนี้ก็ถือว่าจริงๆต้องบอกว่าจุดเด่นของประเทศจีนในเรื่องเกี่ยวกับยานยนต์คือ อี วี เนี่ยแหละครับรถยนต์ไฟฟ้านะครับเพราะว่า
ครับ
ฐานเรื่องวัตถุดิบนะครับเรื่อง ลิเธียมเขาเนี่ย
อ๋อ
เขามีเอาว่าเยอะที่สุดในโลกแล้ว
เยอะที่สุดในโลกใช่
เขาเขามีความพร้อมที่สุดในโลกนะครับจะเห็นได้ว่าในอุตสาหกรรมยานยนต์ในในของของประเทศอื่นๆที่เป็น ผู้ผลิตยานยนต์เหมือนกันเนี่ย
ครับ
นะครับจะยังไม่ค่อยโปรโมท อี วี สัก ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบอัดแน่นนะครับเพราะเรื่องของเนี่ยแหละวัตถุดิบเป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนเร็วเกินไปเนี่ยมันเกิด
อืม
disruption แน่นอนนะครับเพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยลงทุนในรูปแบบของ ไอ ซี internal combustion ไอเครื่องยนต์สันดาปภายในมาโอ้
นู่นนานนะฮะ
หลายสิบปีนะ
อืม
แล้วเงินทุกอย่างก็ไปจมอยู่ในนั้นหมดนะครับแล้วการอยู่ดีๆที่จะมาเปลี่ยนเป็น อี วี ทันทีเนี่ย มันจะมีเรื่อง supply chain รายเล็กรายน้อยได้รับผลกระทบแน่นอนนะครับ
ฮะ
พวกยักษ์ใหญ่ที่เขาจะปรับเปลี่ยนเขาเขาเขาก็มองเรื่องพวกนี้ด้วยเหมือนกันคราวนี้เนี่ย การที่ ความนิยมความสนใจในเรื่อง อี วี เนี่ยมันเพิ่มขึ้น ค่อนข้างเร็วในตลาดโลกนะครับ
ครับ
ก็หนีหนีไม่พ้นนะครับว่ามันก็เป็นจุดดึงดูดจุดสำคัญที่ ถ้าใครก็ตามเนี่ยนะครับก็ดึงการลงทุนเหล่านี้มาได้ แน่นอนถึงแม้ว่า supply chain มันจะไม่ได้ยิบย่อยเหมือนกับเครื่องยนต์สันดาปภายในนะครับแต่มันก็มีผลและมีส่วนที่จะทำให้เกิดการ เรียกว่าชิ้นส่วนเอาเอาเฉพาะ
อืม
นึกนึกภาพง่ายๆอย่างนี้ครับว่าชิ้นส่วนใหญ่ๆนะครับที่ที่มาประกอบรถยนต์
ครับ
จะมีมีส่วนและมีผล แต่ชิ้นส่วนเล็กๆมากๆอย่างชิปอิเล็กทรอนิกส์หรืออะไรที่มัน ไม่ได้กินที่เรื่องการขนส่งระหว่างประเทศนะครับ
ฮะแต่แพงฮะ
อ่าอันนั้นอ่าพวกแพงๆอันนั้นอันนั้นก็จะเป็นอีกอีกวิธีคิดหนึ่งละ
ครับ
นะครับอันนั้นเวลาที่ที่แต่ละอุตสาหกรรมมีการปรับเปลี่ยนเนี่ย การการมองแบบโดยรอบเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้ เรียกว่าของเก่าไม่ถูก disrupt ทันทีมีเวลาที่จะปรับเปลี่ยนนะครับของใหม่ที่จะมาเราก็ทิ้งไม่ได้
อืม ฮะ
เพราะว่ามันคือเรื่องของอนาคตนะครับแล้วก็คงจะต้องมองข้ามช็อตไปเหมือนกันว่าแล้วเรื่องอนาคตเนี่ยมันมันจะจบแค่ไอตัวที่เป็นเอ่อ อี วี ที่มาจาก แบตลิเธียมนี้หรือเปล่า
ครับ
มันมันยังมีแนวโน้มมันยังมีเรื่องของความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเหล่านี้ ไปต่อข้างหน้ายังไงนะครับอันนี้นี่ก็เป็นเรื่องที่จะต้องมองข้ามช็อตเหมือนกันครับ
อ๋อ มิน่าฟังคุณวิสิทธิ์พูดเนี่ยผมนึกถึงตัวไฮโดรเจนขึ้นมาเลยเพราะว่าโตโยต้าเขาพยายามจะเน้นตรงนี้เหลือเกิน
อ่าครับใช่ครับเพียงแต่ว่าต้นทุนมันยังสูงใช่ครับเขาก็ต้อง
ใช่ไหม แสดงว่า ผมยังไม่ต้องรีบซื้อรถนะฮะรอก่อนใจเย็น
ก็ก็คิดได้สองแง่นะครับเพราะจริงๆแล้วถ้าสมมตินะบอกว่าเอาละตอนนี้คนไทยเปลี่ยนใจมาใช้ อี วี กัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปัญหาก็เกิดนะครับคุณเพียรพัฒน์
ไฟฟ้าไม่พออีก
ไม่พอแน่นอนครับแล้ว
แพงด้วยฮะ
อ่าแล้วอยู่ดีๆแล้วอ่าการเดินทางไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้อ่าจะไปจอดรอกันเพื่อเติมอ่าแบตเตอรี่มันก็คงจะไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นมันมันจะมีช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านครับ
ไม่ไหวไม่ไหวอืม ครับ
ในช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านนี้แหละมันก็ยังมีโอกาสให้ผู้ประกอบการผู้ผลิตอ่ามีการปรับตัวนะครับ แล้วตัวเอาเอาเข้าจริงผู้บริโภคเองเนี่ยก็คิดเหมือนกันนะครับ
ฮะ
อย่างอย่างเราจะซื้อรถเราก็คิดคิดหลายแง่มุมนะฮะว่า แน่นอนเวลาใช้แล้วมันติดใจนะรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับแต่ว่านั่นแหละมันมันก็ยังมีผลของเรื่องต้นทุนในระยะยาวอยู่ด้วยเหมือนกัน
ใช่ ครับ
ครับ เพราะว่าเราเราแน่นอนข้อแรกที่ที่คนซื้อรถไฟฟ้ารักโลกแน่นอน
อืม
ดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับแต่ว่าเรื่องเศรษฐกิจมันคู่กันมาด้วยครับว่า
ใช่ครับ
เงินเงินเงินมันจะหายวับไปทีเดียวด้วยนะครับแล้วก็ เพราะว่าในใน อนาคตหลังจากที่เราจะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่อันนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่ง pain point ที่จะต้องหาทางแก้ในอนาคตเพราะมันยังค่อนข้างแพงครับ
ฮะฮะ ครับ ใช่ครับอ่ะจับตาดูต่อไปทีนี้เราจะมองของจีนเขาในอีกรอบหนึ่งประมาณเดือนไหนฮะคุณวิสิทธิ์ฮะหมายถึงว่าประเมินทุกๆสามเดือนหรือว่าหนึ่งเดือนฮะ
อ่าก็จริงๆช่วงนี้ต้องบอกว่ารายเดือนนะครับ
ทีหน่อย
ต้องถี่หน่อยครับเพราะว่าสถานการณ์เหตุการณ์เปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็วนะครับ
ครับครับครับ
แต่ว่าก็คิดว่าในเรื่องของเงินเฟ้อที่เคยขึ้นไปสูงๆมากๆเนี่ยมันถึงจุดพีคและกำลัง หลายๆประเทศก็เริ่มมีตัวเลขลงให้เห็นนะครับของเราก็ไม่ไม่ไม่เฟ้อจนน่ากลัวละนะครับของเราเหลือ
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ นิดๆเองนะครับซึ่งซึ่งใกล้เคียงกับเป้าหมายมากๆนะครับเพราะฉะนั้นนโยบายของการเงินระหว่างประเทศเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะกระทบกับเราน้อยหน่อยละที่จะกดดันให้เราขึ้นดอกเบี้ย สูงๆแรงๆนะครับ
อืม
ซึ่งซึ่งสุดท้ายจะส่งผลไปสู่ธุรกิจที่เขา ทนรับต่อดอกเบี้ยขาขึ้นมากๆไม่ไหว ที่จะต้องปิดตัวลงบ้างหรือว่าการลงทุนใหม่ๆจะเกิดยากเนี่ยมันภาพภาพมันก็จะเริ่มชะลอลงนะครับ
อืมครับอ่ะน่าสนใจเอาเราติดตามกันวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณมากครับคุณวิศิษฐ์ครับ
ขอบคุณมากครับคุณพีรพัฒน์ครับสวัสดี
ครับ สวัสดีครับกับคุณวิศิษฐ์ ลิ้มลือชานะครับรองกรรมการเอ่อรองประธานกรรมการหอการค้าไทยในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินวันนี้เรื่องการสำรวจคนรุ่นใหม่นะครับปรากฏว่ามีการก่อหนี้รถยนต์เป็นเป็นหนี้เสียมากขึ้นนะครับเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวพูดคุยกับคุณณัฐพงษ์อภินันท์กูล กรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยนะครับในช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสิน ส่วนคำถามวันนี้ครับถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ by จี เอส บี ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับมีวงเงินสินเชื่อเป็นจำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ